สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับวันนี้มานำเสนอกางเกงยีนลีวายสีบลูยีนเข้มๆตัวนี้นะฮะรหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะฮะย้ำอีกทีนะครับรหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเอ็ดยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดสอง ปลายขาเจ็ดเป็นงานประเทศตุรกีนะครับราคา หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาท หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเองนะฮะทุกคนตรงไซส์ลูกค้าท่านไหนนะครับขอดูได้ที่เบอร์โทรขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าจะมีแอดมินคอยตอบบริการตลอดเวลาทำการนะครับ เนี่ยนะฮะดูทรงกับกางเกงนะครับก็จะเป็นสีบลูยีนออกเข้มๆนะครับทุกคนสวยๆนะฮะเนี่ยนะฮะ สีบลูยีนเข้มๆสวยๆเลยนะฮะตรงไซส์ท่านใดนะครับอย่าลืมนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติม กับแอดมินเราได้เลยนะฮะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้านะครับทุกคนเนี่ยนะครับสีบลูยีนออกเข้มๆนะทุกคนนะ กางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งจะเป็นงานกระดุมล้วนไม่มีงานซิปนะครับ ขนาดวัดจริงนะครับย้ำอีกทีนะฮะรหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเอ็ดยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดสอง ปลายขาเจ็ดราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบ บาทนะครับเป็นงานประเทศ Made in ตุรกีเลขกระดุมสี่เลขกระดุมสองสี่เจ็ดนะครับโทษทีครับมาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับมาดูป้ายนะป้ายก็จะเป็นป้ายประเก็นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นป้ายประเก็นนะครับ รายละเอียดตามภาพนะทุกคนป้ายประเก็นจะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะตัวนี้นะ รหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับสนใจก็ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ป้าย ป้ายเลดแบตจะอยู่ตรงนี้นะฮะสกรีนสองหน้าครับ ป้ายเลดแบตสกรีนสองหน้าแล้วก็มาดูป้ายแคร์ถ้างานตุรกีนี่โดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นป้ายแคร์ใบเดียวนะฮะจะรวมทุกอย่างไว้ที่ใบใบเดียวหมดเลยนะและตัวนี้ก็เช่นกันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะอยู่ที่โคนขานะฮะป้ายแคร์ ป้ายแคร์อยู่ที่โดนโคนขาซ้ายนะฮะเนี่ยนะครับ จะเป็นป้ายแคร์หนึ่งใบรุ่นหนึ่งป้ายแคร์หนึ่งใบนะครับแล้วก็จะบอกทุกอย่างในป้ายแคร์ใบนี้นะครับใบเดียวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีเก็บรักษาเลขรหัสผ้าเลขรหัสสถานที่ผลิตหรือเลขกระดุมขนาดไซส์นะครับอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับทุกคนเป็นสีบลูยีนเข้มๆครับเนี่ยสีบลูยีนเข้มๆนะครับส่วนใครที่ชอบเข้มๆนะครับ จัดได้เลยครับสภาพตามราคาครับสินค้าเรามี คลิปละหนึ่งตัวนะครับมีอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ ของเราจะมีสินค้าอย่างละตัวเท่านั้นนะครับขนาดไซส์ดีขนาดไซส์อย่างละตัวนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจตัวไหนตรงไซส์ท่านตัวไหนนะครับก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับแอดมินเราเราเลยเลยฮะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้านะครับตัวนี้รหัส ตัวนี้รหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับกรุณาแจ้งรหัสกับทางแอดมินด้วยนะครับเวลา เวลาขอดูรายละเอียดต่างๆนะฮะกรุณาแจ้งรหัสกับทางแอดมินเราด้วยนะครับแอดมินเราจะจะได้ หาให้ดูได้ได้เร็วขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ดูรหัสกันนะครับก็ยังไงก็รบกวนให้ดูรหัสให้หน่อยนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจมาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ